สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับช่างจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone สิบสอง ราคาอะไหล่แค่หลักร้อยเท่านั้นนะตอนนี้ คลิปนี้ครับทำเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก่อนอื่นเราจะมารีวิวจอเลยหลังจากเปลี่ยนเสร็จนะครับ ข้อดีเลยนะครับก็คือราคาถูกเหมาะสำหรับท่านๆที่งบน้อย การเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้นะครับจะขึ้นการแจ้งเตือนที่การตั้งค่าเกี่ยวกับชิ้นส่วนของหน้าจอนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้นะ อีกอย่างครับไม่สามารถปรับ True Tone ได้ อุปกรณ์อะไหล่นะครับดูบอบบางกว่าเดิมครับไม่เหมือนจอแท้แน่นอน เพราะว่าเป็นจอที่ราคาถูก ในยามที่ความซวยเกิดขึ้นครับ จอก็แตก เงินในกระเป๋าก็น้อย จัดได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้ มาครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูวิธีการเปลี่ยนหน้าจอเองนะ มาเริ่มขั้นตอนกันได้เลยครับ ก็จะถอดให้ดูทีละขั้นตอนเลยนะ ขั้นแรกครับก็คือ เราต้องขันสกรูก้นออกให้หมดนะครับ ต้องขออภัยนะครับในขณะที่ซ่อมบางมุมนะครับ อาจจะไม่ตรงเพราะว่าเร่งรีบนิดหน่อยนะ ขันสกรูก้นออกให้หมด ขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีที่ดูดจอนะ แท่นสีเขียวแท่นนี้นะครับ เป็นที่จับที่ดูด ตรงนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับท่านๆที่ไม่มีที่ดูดจอจะแกะจอยากมาก กรณีจอแตกเยอะนะครับ จอแตกเยอะ อาจจะใช้คัตเตอร์นะครับ จิ้มลงไปที่ก้นจอได้เลยนะ แต่ตอนนี้นะครับเราจะใช้เครื่องดูดจอก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้สวยงามนะครับ บางท่านนะครับใช้คัตเตอร์จิ้มไปที่ขั้วจอ ตรงที่ท้ายจออาจจะทำให้ body ทุกอย่างเป็นรอยได้นะ ถ้าเราดูดจอแบบนี้ขึ้นมานะ มันก็จะปลอดภัย ขอบก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูเป็นแนวทาง บางครั้งนะเพื่อนๆมองว่าราคาอะไหล่แค่หลักร้อยนะทำไมต้องเปลี่ยนแพงจัง สิ่งที่สำคัญของช่างที่สุดนะครับ คือการถอดนั่นแหละครับ เมื่อเราถอดได้เราก็ซ่อมได้ เมื่อเราถอดได้เราก็เปลี่ยนอะไรได้ นี่ครับสำหรับช่างก็จะมีเครื่องดูดจอแบบนี้นะ ก่อนอื่นครับเรามาดูตัวอะไหล่จอใหม่นะครับ นี่เป็นจอใหม่ที่แกะกล่องออกมาเลยนะ เป็นจอมาจากจีนนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากมาย จอมาจากจีนราคาถูก ราคาอะไหล่ครับหลักร้อยกลางๆเองไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตอนนี้คือเปลี่ยนราคาถูกที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะ save ค่าใช้จ่ายนะ แต่ยังสามารถใช้เครื่องได้ นี่ครับดูดจอขึ้นมา ระหว่างนี้ก็ใส่น้ำยานะครับ ใส่พวกแอลกอฮอล์ น้ำยาลอนสารพวกนี้นะ เทคนิคของช่างแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ นี่ครับก็ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ไล่ไปตามขอบนะครับ ไล่ไปตามขอบ ตอนนี้กาวยังแน่นอยู่นะครับ พอเราเปิดทางได้เราก็ดึงขึ้นได้ประมาณนี้สำหรับ iPhone สิบสอง ตัวนี้นะครับ ขอบหลุดไปเลยนะ ตกแรงมากนะครับ ขอบหลุดไปเลย แต่เครื่องยังเปิดติดนะครับ นี่ครับ ทางช่างได้ทำการดึงขอบขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนที่เราดึงนะจะมีชิ้นส่วนของจอและก็ขอบจอนะครับ ขอบจอจะเป็นตัวล็อกกับบอดี้ กรณีที่กาวแน่นนะครับ เราอาจจะใช้พวก hot air ไดร์เป่าผมพวกนี้นะครับ เป่าอุ่นๆนะ ส่วนตัวครับใช้ทั้งหมดเลยนะแล้วแต่จังหวะนะครับใช้น้ำยาช่วยนะไล่ไปตามขอบทำให้กาวกันน้ำนะครับซีลกันน้ำที่อยู่ใต้จอ อ่อนนะครับอ่อนตัวหรือว่าละลายไปเลยนะ นี่ครับ ต่อมาใช้พวก ที่งัดจอนะครับที่แกะจอแล้วกันนะนี่ครับ ไล่ไปตามขอบนะนี่ครับตอนนี้ขอบจอขึ้นมาแล้วนะนี่นี่ค่อยๆดึงไปนะครับ อย่าดึงกระชากนะอย่าดึงกระชากค่อยๆดึงไปทีละเส้นทีละเส้น บางเครื่องครับแตกมันจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะมีขอบจอที่ติดกับจออยู่แต่เครื่องนี้หลุดมาแล้วนะหลุดมาแล้ว ขอบจอก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ โดยปกติ เผื่อเพื่อนๆไม่ใช่ช่างครับดูแล้วอาจจะงงขอบจอตัวนี้จะติดมากับจอนะ แต่รุ่นนี้มันตกแตกค่อนข้างที่จะแตกมาเยอะนะ แผ่นจอหลุดออกจากขอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ไขควงที่มีสามแฉกนะครับแล้วก็สี่แฉกใช้ทั้งสองอันเลยนะถ้าไม่มีก็หมุนออกไม่ได้นะครับนี่ครับทางช่างจัดขัน ซิงออกก่อนนะนี่จะเป็นชุดพวกสายแพร ที่อยู่ด้านบนนะแต่ว่าตอนนี้ สายแพรชุดนี้นะครับติดมากับขอบนะติดมากับขอบ ค่อยๆแกะสายแพรนะครับใช้เล็บเรานี่แหละครับแกะง่ายที่สุดแล้ว ต่อมานะครับมาขันสกรูด้านล่างออกขออภัยนะครับมือบางนิดนึงขันไม่ยากครับซิงอยู่ด้านล่างมีไม่กี่ตัวนะ ก็จะมีน็อตทั้งหมดสองตัวนะครับนี่ขันออกให้หมดเลยนะก็จะเป็นซ็อกเก็ตของจอนะครับนี่นี่ครับแกะออกมาเลยก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับนี่บนล่างสองเส้นนะ อย่าใช้ของมีคมแกะนะครับเดี๋ยวขาด นี่ครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดึงขอบจอที่หลุดติดกับ body ออกมาก่อนนะเพราะว่ามีสายแพรด้านบนอยู่ นี่ใช้น้ำยาหล่อสักหน่อยนะครับให้กาวละลายหน่อยครับเพราะว่ากาวค่อนข้างที่จะแน่นนะ นี่ครับดูดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ ก็พยายามจะแงะจะงัดไอตัว ขอบนะครับที่ติดกับ body ออกมาก่อนนะครับถอดสายแพรออกให้หมดเลยนะ พวกซ็อกเก็ตต่างๆนะครับใช้เล็บของเราเนี่ยแหละครับดีที่สุดครับงัดขึ้นเลยค่อยๆแคะนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะก็จะเป็นขอบจอนะโดยปกติเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนเองนะจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้เป็นเคสที่ยากคือปกติขอบจอจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับ จะติดมากับจอแต่เคสนี้ตกแรงนะครับฉีกขาดหมดเลยนะ ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการทดสอบอะไหล่ก่อนนะอย่าเพิ่งทำอย่างอื่นนะครับแกะขั้วแบตออกนะครับแกะขั้วแบตเตอรี่ออก สำหรับเคสนี้นะครับด้านล่างของเครื่องนะครับด้านล่างของเครื่องก็จะมีรอยบุบนะครับเดี๋ยวแอดเจียออกหน่อยนึงนะ นี่ครับเจียออกให้จอมันลงพอดีนะครับ เจียออกนิดนึงนะครับจะเจียหรือจะดันออกก็ได้นะครับ ส่วนตัวตัวนี้จะเจียออกนะนี่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจียนะ จอมันจะไม่เข้าร่องพอดีนะครับ ทำให้ง้างไม่สวยนะ การเปลี่ยนจอแต่ละเคสนะครับไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะการตก จะบุบตรงไหนแค่นั้นนะครับ ถ้าแตกด้านหน้าปกติก็ไม่ต้องทำไม่ต้องเจียนะ ต้องขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ว่าเราจะแก้สถานการณ์ยังไง นี่ครับ เอาซ็อกเก็ตทั้งสองซ็อกเก็ตครับกดใส่เหมือนเดิมนะ ถอดยังไงใส่อย่างนั้น พอเราใส่ซ็อกเก็ตจอเสร็จนะครับ ตามด้วยขั้วแบตแล้วก็เปิดเครื่องดูนะ นี่ครับกดแช่ไปเลย เปิดเครื่องดูนะครับ โอเคครับ เปิดติดปกติ นี่ครับ พอเปิดติดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการทดสอบจอนะ ลองเล่นลองเลื่อน ไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญ ลองสัมผัสลองพิมพ์นะครับ ลองปุ่มพวก Active Touch พวกนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าทุกอย่างปกตินะครับ ลองเล่นดีๆนะ ก่อนที่จะประกอบ นี่ครับ มันจะแจ้งเตือนตรงนี้นะ ตรวจพบปัญหาชิ้นส่วนที่ไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าไม่อยากให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องไปร้านที่มีการเขียนข้อมูลนะครับ ข้อมูลจากจอเก่าไปจอใหม่นะ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยน ไอ ซี จอนะครับ สลับจากจอเก่าไปหาจอใหม่ การทำแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ขึ้นการแจ้งเตือน แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมา จากการเปลี่ยนจอปกติ มามาดูวิธีการที่เปลี่ยนแล้วถูกที่สุด เอาใช้งานได้ก็พอนะครับ ก็เก็บจอเก่าไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งทิ้ง เผื่อวันหนึงเราอยากใช้จอแท้ ใช้จอที่ไม่แจ้งเตือนนะครับ เผื่อแตกอีกรอบ เราก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้นะ นี่ครับ ระหว่างนี้ก็ลองเล่นลองเลื่อนลองปรับแสงดูนะครับ ปรับทูโทนไม่ได้นะ นี่ สีสันก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ พอเรา คิว ซี ทดลองอุปกรณ์ทดลองหน้าจออะไรนะครับ ที่มั่นใจว่าโอเคไม่รวน สีสันก็ไม่ได้ตกไม่ได้ซีดอะไรนะ ก็ทำการนี่ครับ ใส่ด้านบนก่อนนะ ด้านบนก็จะเป็นชุดพวกลำโพงด้านหน้านะครับ นี่ ก็ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ขันสกรูกลับเข้าไปเหมือนเดิม พอขันสกรูครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการประกอบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่แพรด้านบนก่อนนะ แล้วก็แพรจอด้านล่างทั้งสองเส้น ใส่ขั้วแบตเตอรี่ ทดลองเปิดเครื่องเลยครับ นี่ระหว่างนี้ก็ขันน็อตขันสกรูกลับนะก็ถ้าไม่ชินนะครับ พยายามจำตำแหน่งของสกรูให้ดีนะครับ เพราะว่าสกรูแต่ละตัวนะครับจะไม่เหมือนกัน จะมีสั้นมียาวอยู่นะ นี่ครับ ต้องแยกแยะให้ดีนะ โอเค เมื่อเราขันสกรูเสร็จนะครับ มั่นใจว่าจอใช้ได้นะครับ ดึงสติกเกอร์จอออกได้เลยนะ ถ้าใช้ไม่ได้ส่งกลับไปเปลี่ยนอะไหล่ที่ร้านนะครับ พอเรามั่นใจว่าเสร็จนะครับ ประกอบจอเข้าไปเลยนะ กดใส่ด้านบนก่อนนะครับ บีบขอบด้านล่างลงนะ นี่ครับ พอล็อกดังแก๊กโอเคเลยนะครับ นี่ เรียบเนียน ดูสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับที่แอดมินเจียเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นรอยบุบนะครับ ก็โอเคจอลงสวยปกติ ขั้นตอนต่อมาครับขันสกรูก้น ให้เสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับก็จะมีสองอันนะ หลังจากนั้นนะครับก็เช็ดทำความสะอาดทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา คิว ซี อีกรอบหนึ่งนะครับทดลองลำโพงด้านหน้าโทรเข้าโทรออกทดลองกล้องหน้าดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า นี่ครับสีสันหลังเปลี่ยนก็จะประมาณนี้นะ ที่ร้านเปลี่ยนอยู่พันกว่าบาทนะครับนี่เปลี่ยนอยู่พันกว่าบาทนะแต่ว่าราคาอะไรบอกได้เลยนะครับว่าแค่หลักร้อยนะส่วนที่เหลือก็คือกำไรนั่นแหละครับก็จะเป็นงานฝีมือนะครับพวกนี้นะ นี่มาลองเข้า แอป YouTube ดูนะครับว่าสีสันจะเป็นยังไง ก็เล่น YouTube นะครับ สี่ เค ได้ปกตินะสำหรับจอนี้นะนี่ครับ แต่สีสันอาจจะซีดลงขอบจออาจจะดูหนาขึ้นนะครับรอยแหว่งด้านบนอาจจะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะจากการสังเกตดูนะครับ การสัมผัสการทัชสกรีนนะครับเร็วอยู่นะครับนี่ครับเร็วอยู่นะถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าเครื่อง iPhone เร็วอยู่แล้วนะ ทำให้จอเทียมพวกนี้นะครับทัชได้อย่างเร็ว ก็อย่างว่าครับสีสันจะออกโทนสีขาวๆหน่อยนะไม่นวลตานะครับพื้นหลังนี่ครับสีจะแป๊ดๆหน่อยนะ ตอนกลางคืนอาจจะมีการแสบตาบ้างนะครับเพราะว่าสีค่อนข้างที่จะจ้านะครับ ถ้าเป็นจอแท้ก็จะออกสีพวกนวลตาหน่อยนะครับปรับ two-tone ได้สีจะออกนวลตาหน่อย ก็โอเคนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ iPhone สิบสอง ราคาประหยัดสุดๆเลยนะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับมีอะไรดีๆจะมานำเสนออีกนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ